ยืนเลย
มาครับ
จุกรู
จ๊ะเอ๋
กดแล้วเริ่มแล้ว
กลุ่มนัน
ตัวนี้ซูม
ห้า
ตัวนี้เลื่อนไปซูมไป
ร่วมใจ
สามัคคีมีน้ำใจ
เย้
ตรงนี้
นะคะสำหรับกิจกรรมฐานนี้นะคะขอให้แต่ละท่านเนี่ยในกลุ่มเลือกพระราชาและพระราชินีมาหนึ่งหนึ่งท่าน
ยาวยาวยาวเอาแล้วแล้วแผ่นนั้นทำไมเขาไม่เอาไปอ่ะยาว
ไม่ใช่ค่ะนี่เป็นรายการ
หยิบไปไหนอ่ะ ก็ผืนมาเที่ยวต้องให้ขึ้นไปนอนบนนี้
เดี๋ยวฟังกติกาก่อนนะขั้นตอนแรกก็คือให้เลือกพระราชาหรือพระราชินีมาหนึ่งท่าน เสร็จแล้วที่เหลือนี่จะเป็นพลหะ โดยที่จะต้องปิดตาของทุกคนไว้ แล้วก็แต่ละคนจะต้องปฏิบัติตามภารกิจที่ราชินีมอบหมายให้ ซึ่งมีอยู่แปดอย่าง คือจะต้องไปหยิบของต่างๆดังนี้ที่วางอยู่ตามที่ต่างๆแปดชิ้นนะคะ ดังนั้นตอนนี้ขั้นตอนแรกก็คือให้ท่านเลือกราชินี
ยาวยาว
ราชินี
ไม่ใช่เด็กเข้าใจไหมว่าเวลากล้องยิบจากโต๊ะนี่มันสั้น
ตีตรงแบกกันดู
ไม่ใช่แบกเดียวน้องมียาวคนเดียว มันยิบแป๊บเดียว
เอาหนักโต๊ะเอง
พระราชาพระราชินีจะต้องนั่งหรือนอนอยู่บนนี้
ห้ามลงห้ามลงนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียวห้ามลง
นอนนะยาวนะนอนนะบอกว่านอน
ผมขึ้นเองก็ได้ขนาดนั้น
เออเอา
เจ้าเร่ง รักเกิน
อ่าตอนนี้
อ๋อทหารปิดตาทหารปิดตา
ปิดตาปิดตา
มีแค่สี่อันนะอ้าวมีอีกค่ะ เอาเอาตรงนี้
ใจ ตายเลยที่นั้น เอาปิดเลย
แม่นจัง อาจารย์คะต้องพัฒนาผ้าหน่อยค่ะ
อ๋อไม่ได้ซักอย่างเดียวเท่านั้นเอง
กี่จังหวัดแล้วคะอาจารย์ กี่จังหวัดแล้วคะ
ปีที่สองปีแล้วเจ็ดปีที่สองปีแล้วเจ็ด
หมดแล้วยังเอาอาจารย์บอกแค่สองปีก็พอแล้วครับ
โอ้โหถุงใหญ่จังเลย
เนี่ยนี่นี่
ตรงโรงเรียนไหม
อ่าของนี้จะวางไว้ที่พื้นนะคะ เดี๋ยวพระราชาพระราชินีเนี่ยบอกให้เพื่อนไปเอานะ
ผู้ชายที่เหลือมีกี่คน
ผู้ชายที่เหลือก็หนึ่ง
สี่
สาม
สี่คนละมุม
ห้าหกทั้งหมดหกนะคะ
ขึ้น
อ่าเดี๋ยวยังไม่ต้องเริ่มนะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง
เอาในกล้องไหน
อ๋อตรงนั้นต่างกันเลยตรงนั้นต่างกันเลย เออ แต่ไปตั้งกล้องอ่ะตั้งกล้องเลย
ค่ะ
ใครอยู่ฝั่งนี้กี่คนแล้วนี่อยู่ฝั่งนี้กี่คน
เอามาอยู่ตรงนี้
บอกว่าพระราชาบอกที่ตรงนี้ครับยับมาประเดี๋ยว
ฝากด้วย
จับมือจับมือจับมือมีแล้วมีอยู่นี่อ่าอยู่นี่อ่ามามาคือจับนี่กันก็คุณมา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 ยาวมาคุณยาว
พี่คะฝากหน่อยค่ะ
มาคนปีคนไปคนปีมาข้างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้มามานี่มากลางมากลางประธานนี่
ใครหลักเก็บกันนี่
มาลังประธาน อ่าเอาโอเคนี่กล้องกล้องอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ no no เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งเริ่ม
เฮ้ยปาราชาได้ผลมาจากบ้านนะ อ๋อ
ตั้งกัน
ทหารก็รับ
ก็ต้องการไปทางนู้น
นั่งดีๆนะเป็นคะ
แล้วก็พลหาบกรุณาใช้ราชาศัพท์นะคะ
ระวังพลัดตกลงมาคอหักนะเพคะ
ก็เดี๋ยวอีหม่ำลงหน้าเอกค่ะ
ระวังนะมังคะ
ได้ยังได้ยัง
อ่าโอเค
อ่าได้ยังเซอร์เซอร์พีทไปข้างหน้าก่อนเอายก
อ่า
อุ้ยข้างหน้าฝั่งไหนอะ
ข้างหน้า
พลพลหาบกรุณาใช้ราชาศัพท์กับพระราชาด้วยค่ะ
เดินมาเลย อ่าไทยนี่ยกกระสุนตรงนี้นี่นี่นี่
ได้หรือยังเปคะ
อีกสามอีกสี่เก้านับเลยหนึ่งสองสามสี่เอาพอจอดอ่าจอดรถ
หนึ่งสอง
ตีลังกาลงไปเอาเลย
อ่าโอเค
ระวังนะเปคะ
ต่อไปหลังยาวหลังยาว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 อ่ายาวอยู่ด้านซ้ายของพระราชาเออ
เออ
อ้าวกลับละไอไปด้านไปหันหันหัวไปทางด้านยาวอ่ะยก อ้าวหัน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 อ่า หันนี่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 อ้าวพอลงอ่าแล้วตรงมาเลยสิบเก้าตรงมาเลยหนึ่งนี่ด้วยไหมนี่ด้วยไหมจอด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 นี่ด้วยไหมเนี่ย
พระราชาถอย
ด้วยไหม
พระราชานั่งให้
ใช่ใช่
โอโอเค
เข้ากลางอีตา
เอาไปข้างหน้าไปข้างหน้าอีกสิบเก้า
พระราชานั่งให้เข้ากลางอีตาหักหัวอีตา
โอ้โหพระราชาได้เข้ากลางกีตา
พระราชาหักหัวจ้ะ
อ้าวพอลงลงลง
คิดข่าวเลยนะ
อ๋อ
เออระวัง
เนี่ย
หมาลงหน้าเอกนะ
มีอีกหลายชิ้นนะเพคะ
อ้าวโอเค ไปด้านไหนอ้าวไปด้านด้านขวาของประธานหน่อยด้านหลังความของขวาของประธานอ่าโอเคครับอ่าตรงหน้าตรงมาเลยอ่าดีมากขวาขวานิดขวานิดอ้าวลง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 
พี่มาแม่ตัวเองไป
เอา ด้านของไอ้ด้านหลังของคุณยาวด้านหลังของคุณยาวอ่าลงอ่าโอเคตรงอ่าพอตรงตรงมาเลยตรงมาเลย
เดี๋ยวหนูถ่ายกล้องเล็กก็ได้ค่ะพี่
เริ่มเกิดเอวแล้วเพขา
อ่าลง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 วางวาง
ระวังเก้าอี้เก้าอี้หล่น
อยู่ไหนแล้วนี่วะ
พระราชาแทงไม่ได้นะคะ
อ้าวเหลือสองชิ้นสุดท้ายหลังครูหลังครูยาวครับอ้าวหัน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 อ่าโอเค
ดูด้วยว่าคุณยาวอยู่ด้านไหน
อ่าตรงมาเลยตรงมาเลยยกสูง อ๋อสูงสูงเลยนี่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 อีกสามเก้าหนึ่งสองสองสามอ่าว่างอ่าโอเค ชิ้นสุดท้ายตรงไปเลยอีกสามเก้าใหญ่ๆเอ้ายก อ้าวหนึ่งสองสามอ้าวว่าง ครบยัง
ภารกิจเสร็จสิ้นนะคะ
ทุกท่านทำได้ดีมากครับโอ้โห
เป็นกลุ่มที่ทำงานได้รวดเร็วดีนะคะขอชมเชย
อ่า
โอ้โหพื้นที่หมวงนี่พัฒนาแล้วนะพื้นอื่นนะไม่เกิด
อ่ะ ก็แต่ก็แต่ก็แต่ก็มาแล้วก็แต่อ่ะโอเคจอดพูดหมูปีขา
กรมนันทนาการภาคใต้กลุ่มที่ห้านันทนาการภาคใต้
เอาภาคใต้ ร่วมใจสามัคคี
ร่วมใจ มี
มีน้ำใจเย้อ่ากลุ่มนี้
น้ำใจ
มากทำงานได้รวดเร็วดีนะคะ
สำเร็จที่สุดเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ